อ่ะ เราจะมาทำขวดเซรั่มนะคะ ไปที่ Blender นะ อันนี้จะเป็นขวดที่สร้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวอาจารย์เอาออกไปก่อนนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ แล้วก็กด X นะ ลบไปก่อน อ่ะ เริ่มเลยนะคะ กด Shift A ค่ะ ทำการเลือกเมตร เลือก circle ตัววงกลม กด S Scale ค่ะ ย่องานเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้นะคะ กด Tab ค่ะ เข้าไปที่ Edit Mode กด 1 นะคะ กด EZ ค่ะ สร้างตัวขวดขึ้นไปเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็กด ES Scale งานเข้าไปค่ะ เป็นลักษณะของปากขวดนะคะ กด E Z ขึ้นไปเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้กด 1 นะคะ ดูตัวชิ้นงาน อ่ะ โอเคแล้ว ต่อไปก็กด ES Scale ค่ะ สเกลงานเข้าไปเป็นลักษณะของตัวฝาขวดนะคะ กด 1 นะคะ กด Alternate Z ทำการเปิดโหมดให้เป็นลักษณะโปร่งใส เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นกด EZ ค่ะ ทำการเลือกตัวฝาขวดลงมาที่ด้านล่างนะคะ จากนั้นกด ES Scale ออกไปที่ด้านข้างค่ะ กด EZ ลงมา เป็นลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง add ก่อนที่จะไปคำสั่ง add นะคะ กด F ค่ะ เพื่อให้ทำการสร้างฐานปิดเป็นลักษณะแบบนี้ กด 1 กลับไปที่เดิม กด add modify เลือก subdivision surface 1 ครั้ง แล้วก็ทำการปรับตรงนี้ โหมดตรงนี้ให้เป็น 0 นะคะ กด Ctrl B ค่ะ ทำการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างฐานให้มันมีความนูนแบบเป็น curve วงกลมนะคะ อาจารย์ก็จะสร้างกลิ้งเมาส์นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มเส้นได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กด G Z ค่ะ เลื่อนน้องลงมาทางด้านล่างนิดนึง นิดนึง โอเค ที่ฐานด้านล่างนะคะ เรายังอยู่ที่โหมด Alpha Mode อยู่ลากครอบฐานด้านล่างนะคะ แล้วกด Ctrl B อ๋อ ที่เรายังเลือกไม่ได้เพราะว่าฐานด้านล่างทำไมคะ เรายังไม่ได้กด F เพื่อปิดงานเนาะ กด F ให้ฐาน full เป็นเต็มงานแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะสามารถกด Ctrl B ได้ เป็นลักษณะแบบนี้ อาจารย์ก็สร้างฐานโค้งนะคะ ปิด เป็นลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ทางด้านบนเหมือนกันนะคะ ตรงส่วนนี้กด Alternate นี่นะ นี่นะ ได้ไหม กด Alternate กดอีกครั้งหนึ่งให้มันได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการกด 1 ค่ะ กด Command B นะคะ ทำการสร้างมุมโค้งให้กับตัวขวดของเรา แล้วก็คลิกเมาส์ 1 ครั้ง โอเค กด Alternate Z แล้วก็กด Tab เลือก เขาเรียกว่าอะไรนะ Object Mode อ่ะเราก็จะได้ขวดประมาณนี้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะสร้างฝาตัวจุกปิดนะคะ กดไปที่แท็บ Edit Mode ค่ะ ทีนี้เราจะเลือกจุดบริเวณนี้นะ กด Option เลือกจุด เลือกจุดโดยรอบเห็นไหม จุดโดยรอบนะ ทีนี้ให้นักเรียนกด Shift D 1 ครั้ง คลิกเมาส์ในพื้นที่ว่าง กด P Separate เลือก Selection เมื่อได้แล้วเราจะได้ layer หน้าตาแบบนี้อีกอันหนึ่งนะคะโอเค กดแท็บไปที่ Object Mode ทีนี้เลือก Circle ที่ 05 กดแท็บเข้าไปที่ Edit Mode ค่ะ ทำการลากครอบนะ เลือกให้ถูกนะ ทำการลากครอบแบบนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำตัวฝาขวดกัน เข้ากด 1 ค่ะ ไปที่ Front View กด EZ ทำการสร้างฝาขึ้นไปทางด้านบนเล็กน้อย ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค คลิกเมาส์กลางค่ะ เลื่อนน้องตัวออกมา จะสังเกตเห็นว่ามันอาจจะมีความแบบเหลื่อมๆกันนิดนึงนะ Ctrl Z กลับไปใหม่ Ctrl S Scale ค่ะ ขยายงานออกมาเล็กน้อยเพื่อให้งานมันไม่ชนกันนะ กด EZ ค่ะ เลื่อนงานขึ้นไปสักประมาณนี้ กด ES Scale งานเข้าไปให้ลักษณะของตัวหลอดแก้วอะค่ะ ที่เราจะทำการ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวหลอดบีบอะประมาณเนี้ยวงประมาณเนี้ย โอเค เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก โอเค ต่อไปเลือกจุดทางด้านข้างนะคะ กด Alternate เลือกจุดนะ Alternate ค้างไว้เลือกมุมทางด้านบน กด Ctrl B ค่ะ ทำการเพิ่มความโค้งให้กับตัวชิ้นงานนะคะ กด 1 ดูโอเค อาจารย์คิดว่าพอใจแหละประมาณนี้นะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ กดแท็บค่ะ เลือก Object Mode คลิกที่ตัวชิ้นนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ไปที่ Add Modify เลือก Solidify ปั๊บ แล้วให้นักเรียนกดตัวนี้ดูนะคะ ตัว Thickness นะคะ ในส่วนของค่า Thickness เนี่ย มันจะทำการสร้างกด Alternate Z นะ กด Alternate Z ดู ในส่วนของค่า Thickness เนี่ย มันจะทำการสร้างความหนาให้กับมวลวัตถุ อาจารย์ก็จะสร้างให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ครอบเอาไว้ โอเค กด Alternate Z กลับมา แล้วก็จะได้ตัวขวดของเซรั่มเนี่ยเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะ เลือกงานในชิ้นนี้ กดแท็บเลือก Edit Mode นะคะ ทีนี้เราก็จะเลือกตัววงกลมข้างในนะคะ กด Alternate ค้างไว้ เห็นไหม นี่นะ เอาทำไมไม่ขยายหน้าต่างให้เต็มนะ ขอโทษ กด Alternate ค้างไว้นะคะ เลือกวงกลมแบบนี้ทั้งหมด จากนั้นกด Shift D คลิกเมาส์พื้นที่ว่าง 1 ครั้ง กด P เลือก Selection จากนั้นเราจะได้ Cycle ที่ 6 ค่ะ โอเค ถ้านักเรียนได้แบบนี้แล้วก็กดแท็บเข้าไปที่ Object Mode นะคะ ไปที่ Cycle ที่ 6 กดแท็บอีกครั้งหนึ่งเข้ามาที่ Edit Mode ลากครอบแบบนี้ กด 1 ค่ะ กด Alternate Z ค่ะ ทำการดูให้เป็นลักษณะแบบโปร่งใสนะคะ กด EZ ค่ะ ทำการสร้างตัวที่เป็นหลอดนะคะ เป็นหลอดดูดเข้ามาทีเนี้ยอาจารย์จะสร้างมาสักประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ กด S scale งานย่อเขาให้มันมีความแบบเปียวๆนิดนึงนะคะ โอเค กด E Z ลงมาอีกสักเล็กน้อย กด S scale ค่ะ เข้าไปที่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปกด E Z เลือกวัตถุลงมาอีกนิดนึง ให้เป็นลักษณะของตัวหลอดบีบนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะกด G Z เลื่อนลงมาเล็กน้อย โอเค เราก็จะได้เป็นลักษณะของตัวหลอดบีบหลอดแก้วแล้วนะคะ กด Object Mode ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่เรา Copy มานะ มันก็จะติดโหมดคำสั่ง Solidify ทีนี้เราก็มาย่อ Thickness เล็กน้อยนะคะ ให้มันเป็นแบบขอบๆ สักประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมด 3 ชิ้นและ 1 2 3 นะคะ คำสั่งต่อไปนะคะ กดแท็บเข้าไปที่Object Mode นะคะ กด Alternate Z กลับไป ทีนี้เราจะสร้างตัวที่เป็นฝาจุหลอดบีบนะ กด ทีนี้เราก็จะไป Copy คำสั่งไอตัวเจ้าตัวเนี้ยจากตัวที่เป็นหลอดดูดนะคะ กด เลือก layer ให้ถูกต้องนะ เลือก layer อันล่างสุด กดแท็บค่ะ เข้าไปที่ Edit Mode กด Alternate เลือกจุดทั้งหมด กด Shift D ค่ะ ทำการ Copy คลิกเมาส์ในพื้นที่ว่าง 1 ครั้ง กด P Separate เลือก Selection เราก็จะได้ cycle อันที่ 7 มา โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ต่อไปนะคะ เราก็กด Object Mode ค่ะ คลิกพื้นที่ว่าง 1 ครั้งก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเลือก cycle ที่ 007 กดแท็บเข้าไปที่ Edit Mode ลากครอบชิ้นงานตัวนี้เอาไว้ สังเกตว่ามันจะลากครอบทั้งหมดเลยนะคะ กด 1 ค่ะ ไปที่โหมด Front View กด Shift เมาส์กลางเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ กด Alternate Z เพื่อทำการปรับโหมดให้เป็นแบบลักษณะโหมดโปร่งใส ทีนี้นะคะเราก็จะทำการกด EZ ค่ะ เลื่อนงานขึ้นไปเป็นลักษณะแบบนี้ กด EZ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กด S Scale ค่ะ ย่อขยายมานิดนึง กด E Z ขึ้นไปนะคะนี่เท่านี้กด S scale ย่องานกลับมาค่ะ แล้วก็กด E Z ขึ้นไปให้มันเป็นจุกบีบทางด้านบน ลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วทางด้านบนนะคะ กด F เลยค่ะทำการปิดฝาน้องให้เรียบร้อย จากนั้นกด Ctrl B ค่ะทำการเลือกให้เป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้นะคะเพิ่มเส้นหน่อย เพิ่มเส้นหน่อยเพื่อความ smooth นะคะ คลิกเมาส์ในพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กด Alternate Z ดูผลงานผลลัพธ์ของเรานะคะ โอเค เราก็จะได้เป็นลักษณะของตัวขวดเซรั่มแล้วนะคะ ชิ้นนี้อาจจะอยู่แบบว่ามันจะดูสูงเกินไปนะ กด GZ ลงมาเล็กน้อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยจ้า